สวัสดีครับ งานของ ชาวบ้านธรรมดานะครับ มาเปิดตัว เกี่ยวกับ มาตรฐานชาติแบบชั้นสูงที่จะใช้ใน ยุค เอ ไอ นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่อยู่บนพื้นฐานของ ธรรมาธิปไตยนั่นเอง นะฮะ เป็นของชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้าน นะฮะที่ สร้างวิสัยทัศน์ใหม่เป็นมรรค ใช้มรรค หนึ่งถึงแปดนั่นแหละครับ แต่ว่าทำมรรคหนึ่งให้แจ้งแล้ว นะจึงมาประกาศ เปิดตัว แบบ ชาวบ้านทำอะทำคลิปแล้วก็ พูดอธิบายอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เรื่องราวของผมมันเป็นเรื่องของการเดินตามลิขิต ของประเทศที่เป็นลิขิตของพระอริยสงฆ์ตั้งแต่ปลายยุคกรุงศรีอยุธยา จนกระทั่งถึงยุครอสิบ ซึ่ง ทุกอย่างก็ตรงมาตลอดนะฮะ ตั้งแต่ไม่มีกรุงศรีอยุธยาก็ไม่มีจริง มีเมืองใหม่เกิดขึ้นก็พระเจ้าตากกู้แล้วก็สร้างเมืองใหม่ แล้วก็จะมีกษัตริย์ไปถึงสิบรัชกาลในกรุงรัตนโกสินทร์ก็เป็นเช่นนั้น แล้วหนึ่งถึงเก้า หนึ่งถึงสิบเนี่ยตรงมาตลอด พอถึงสิบแล้วก็จะต้อง เกิดยุคสกาวิไลนั่นคือใหม่เอี่ยมอ่องทิ้งของเก่าหมดแล้วติดตั้งของใหม่แล้วดังนั้นงานผมเนี่ยคืองานมากำหนดทิ้งของเก่าก็คือประเทศไทยปัจจุบันที่เป็นอยู่นี่แหละครับ แล้วติดตั้งประเทศไทยใหม่ ใหม่อย่างไรก็อยู่ในงานมาตรฐานชาติชั้นสูงที่ผมได้ออกแบบไว้ขอเชิญทุกท่านเข้าเรียนรู้ งานมาตรฐานชาติไทยตัวจริงนะฮะ เราจะได้ พบประเทศไทยตัวจริงกันสักทีหลังจากอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึงเก้าสิบปีตั้งแต่คณะราษฎรเปลี่ยนการปกครองจากรเจ็ด จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังเป็นประเทศไทยตัวปลอมอยู่โดยเราไม่รู้ตัวนะ ท่านจะรู้ก็ต่อเมื่อเป็นโสดาบันทิตาอย่างผมเนี่ย แล้วท่านก็จะรู้ว่า โอ้เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาตั้งนานแล้วจำเป็นที่จะต้องแจ้งบอกกันให้รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้วเพื่อที่จะ ปลุก ประเทศไทยตัวจริงอ่ะซึ่งสลบสลายอยู่ จากคณะราษฎรนะ ซึ่งคณะราษฎรไม่ได้ใช้รัฐธรรมนูญของรเจ็ดไปใช้รัฐธรรมนูญของคณะราษฎรเองหกข้อยื่นให้รเจ็ดรเจ็ดบอกไม่ถูก มันถูกสองข้อสี่ข้อไม่ถูกให้แก้ไขบอกแก้ไขสองปี คณะราษฎรไม่แก้ไขแล้วก็ยืนยันใช้รเจ็ดก็บอกว่า ใช้ไปประเทศก็จะมีปัญหาทำให้ติดลมการเมืองประเทศไทยก็เป็นเช่นนั้นติดมาจนถึงทุกวันนี้ เราก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่จะต้อง เป็นไปตามยุคสมัยเมื่อถึงยุครสิบทำไม ติดตั้งของใหม่ของเก่าก็ต้องทิ้งเพราะชื่อยุคสกาวิไลใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล ติดตั้งของใหม่วางรากฐานประเทศใหม่ด้วยมาตรฐานชาติชั้นสูงที่เรียกว่าสี่อภิลักษ์ไทย วางรากฐานนี้ไปสิบปีก็จะเกิดผลประเทศเจริญมั่งคั่งยิ่งใหญ่เป็นประเทศมหาอำนาจชาติหนึ่ง ตามลิขิตของประเทศซึ่งในยุครสิบเอ็ดจะต้องเป็นไทยมหารัฐรสิบสองจักรพรรดิราช อีกสองรัชกาลนั้นมหามหาการยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องวางรากฐานส่งหนุนไปยังรสิบเอ็ดรสิบสอง ดังนั้นงานผมเป็นงานวางรากฐานตั้งแต่รสิบเป็นการสร้างกิจดาพิหารให้กับยุครสิบนั่นเอง ขอเชิญชาวไทย กำหนดเส้นทางเดินประเทศไทย ตัวจริงได้แล้วครับ หลังจากอยู่ในประเทศตัวปลอมมาถึง เก้าสิบ ปี ถึงเวลาสิ้นสุดหมดยุค ขอเชิญติดตามงานของแอดธรรมาธิปไตย ซึ่งเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยของประชาชน จึงมาแจ้งยังประชาชนทุกๆบ้าน ให้ทุกบ้านนั้นตื่นกันทุกๆบ้านได้แล้วนะครับ ตื่นอย่างไร ขอเชิญเข้าดูรายละเอียด ว่าตื่นอย่างไร แล้วท่านจะพบว่าความมั่งคั่งมหาศาลถาวรจะเกิดขึ้นกับประชาชนชาวไทยและประเทศไทย ในงานของแอดธรรมาธิปไตยครับ ขอเชิญครับ เข้าเรียนรู้ด่วนเพื่อเป็นโสดาบันธิปไตยกันทั้งประเทศ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ
Huwag ka namang sumagot sa ano.
ทางขึ้นก็จะมีกินรีนะ อ่ายินดีต้อนรับนะเอาขึ้นไปสุดก็จะเป็นข้างบน ตรงนี้แหละครับ เป็นข้างบนสุดนะครับ ภูเขาทอง ก็ขึ้นไปนมัสการด้วยกันนะครับ ขออนุญาตนำหลักธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้านะฮะเป็นการปกครองทางสายกลางนั่นเองซึ่งไม่มีประเทศใดนำธรรมาธิปไตยมาใช้ มีประเทศไทยแห่งแรกเพราะเป็นประเทศพุทธก็ต้องนำหลักธรรมาธิปไตยมาใช้เพื่อความสันติธรรมแก่มวลมนุษยชาตินั่นเอง ซึ่งผมได้ออกแบบโครงสร้างธรรมาธิปไตยไว้ในงานผมแล้ว ขอเชิญเข้าเรียนรู้ในคลิปต่างๆ ซึ่งจะเป็นผังต่างๆ ให้ท่านได้เข้าใจ ในงานผมก็จะมีคลิปอยู่สามแบบ แบบที่หนึ่งเป็นการอ่าเป็นตัวหนังสืออธิบาย concept กับเพลงประกอบเหมือน spot อะนะ อันที่สองนี่จะเป็นคำพูดของผมเนี่ยอธิบายเกริ่นเรื่องราวไปก่อนนะนะเกริ่นเรื่องราวไปเพื่อให้ท่านได้เก็บข้อมูลนะเพราะแต่ละเรื่องราวแต่ละวลีแต่ละประโยคนั้นเป็นเรื่องที่ท่านไม่เคยได้ยินจากไหนทั้งสิ้นนะเพราะที่นี่เป็นต้นกำเนิดต้นแรกนะผมเป็น creator นั่นเองนะหรือเป็นผู้ให้กำเนิดนะก่อร่างสร้างโครงสร้างธรรมาธิปไตยขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้ในยุค เอ ไอ นั่นเองและเราจะเป็นชาติ ที่ถือดุลที่สามของโลก ดุลที่สามหมายว่าดุลสันตินั่นเอง ดุลที่หนึ่งอเมริกานาโต้ดุลที่สอง กลุ่มบริก ทั้งดุลหนึ่งดุลสองนั้นเป็น hard power แต่ประเทศไทยนั้นต้อง ประกาศตัวต่อเวทีโลกเป็นดุลที่สามคือด้านสันติ เป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองและที่นี่มีซอฟต์พาวเวอร์สี่ตัวที่จะประกาศต่อเวทีโลก เรียกว่าสี่อภิหลักไทยนั่นเอง สี่อภิหลักไทย ประกอบด้วยอะไรขอเชิญเข้าเรียนรู้กันครับ ขอเชิญครับผมแอดธรรมใจยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้มาที่ภูเขาทองนะครับ มานมัสการ พระสารีริกธาตุ นะครับ ก็กำลังจะเดินขึ้นไป นะตรงนี้ก็บรรยากาศ ชาวต่างชาตินั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้น นะครับ อ่า มา นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อ อาแจ้งว่ามา ขออนุญาตใช้ธรรมาธิปไตยนะนำไปใช้ปกครองบ้านเมือง นะครับโดยหลักการ ใหม่ที่ผมนำมาทำเป็นโครงสร้างธรรมาธิปไตยนั้น ก็ มาประกาศแจ้งให้ทราบว่าจะใช้โครงสร้างของ แอดธรรมาธิปไตยนั่นเองนะครับ ก็ต้องมาที่นี่แหละครับนะมาประกาศ ขออนุญาตนั่นเองนะครับ ก็ ขึ้นไปข้างบนด้วยกันครับขอเชิญครับ นี่คือของ ยักษ์หรือของใหญ่แล้วกันนะครับ ผมจะมาตีฆ้อง ที่นี่สี่ครั้ง ตีฆ้องสี่ครั้งเพื่อประกาศต่อเวทีโลก อ่าสี่อภิหลักไทยนั่นเองนะหมายถึงสี่อภิหลักไทย ประกาศต่อเวทีโลกนะครับ ก็ได้ตีไปแล้วสี่ครั้ง ถือว่าเป็นการประกาศต่อเวทีโลกที่เหลือเป็นหน้าที่ของคนไทยแล้วครับที่จะสานต่อ นะประกาศต่อเวทีโลกโดยเชิญชวนทุกๆบ้าน ทุกๆบ้านนะฮะ ร่วมทำการเมืองโลกกันต่อไปนี้ประชาชนจะทำการเมืองโลก ปกครองประเทศเองละไม่มี ประเทศไทยเก่าที่เราอาศัยใช้กันมาตั้งเก้าสิบปี ยกเลิกครับ เป็นการประกาศ ที่เป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเองนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องสานต่อของรอเจ็ด นะ มาเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงแต่ที่นี่เมื่อถึงยุค เอ ไอ เราจะยกระดับ ประชาธิปไตยเป็นชั้นสูงไปเลยเป็นประชาธิปไตยสูงครับอยู่ในงานผมเองขอเชิญเข้าเรียนรู้ครับประชาธิปไตยสูงเป็นอย่างไรขอเชิญครับ งานของผมเป็นงานที่จะสร้าง ประโยคนี้แหละครับ นะครับ จะสร้างได้ก็ต่อเมื่อ ติดตั้งธรรมาธิปไตยนั่นเองนะครับ เมื่อติดตั้งธรรมาธิปไตยแล้ว ประชาชนปกครองตนเอง ไม่มีรัฐบาลอีกต่อไปละ เป็นมาตรฐานชาติใหม่ในยุค เอ ไอ ที่คนไทยจะทำให้ปรากฏต่อเวทีโลก นะครับ ผมจึงมาที่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเราจะใช้มาตรฐาน ของ ศาสนาพุทธนั่นเองเป็นแนวทาง ซึ่งแนวทางนี้ เป็นแนวทางที่ สร้างความเจริญ เป็นสร้างสร้างความมั่งคั่งความเจริญ ทางแห่งปัญญา ที่จะพบทางสันติ นะ สันติธรรมจะเกิด ในขณะที่โลกมีปัญหา ด้านสงครามกันมากมายแต่ที่นี่ สมควรที่ประเทศไทยจะประกาศนะฮะเพราะเราเป็นประเทศ พุทธนั่นเอง ก็จะเป็นที่ต้องประกาศ จุดยืนของประเทศไทยอ่ะ ก็คือเป็นประเทศสันติ ก็ต้องใช้หลักสันติธรรม ซึ่งศาสนาพุทธเป็นศาสนาสันติอยู่แล้ว นะ ดังนั้น ประเทศไทยก็จะต้องประกาศ มาตรฐานชาติใหม่ ที่เป็นประเทศไทยตัวจริง หลังจากที่เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึง เก้าสิบ ปีโดยคณะราษฎรทะลึ่งใช้คำว่าทะลึ่ง ทะลึ่งไป ไปล้มรอเจ็ดอะนะทะลึ่งมากเลย นะจนต้องให้ฉายาใหม่ เรียกว่าโจรอะโจรใส่สูทนั่นเองอ่ะมาล้มรอเจ็ด นะ แล้วทำให้คนไทยเขาจะผิดไปหมดเลย เหมือนกับเราเนี่ย ไป ชื่นชอบ ไปรักโจรอ่ะไปไปไปรักไปชอบโจรอ่ะ ทั้งโจรมาทำให้พ่อของเราซึ่งเป็นรุ่นที่เจ็ด เสียพระราชฤทัย เสียงานด้วยเพราะงานที่ทำมาเนี่ย เราห้าเราหกเราเจ็ดก็สานต่อกันมา เขาจะสร้างประชาธิปไตยกันประชาธิปไตยเขารู้มาตั้งแต่ นานแล้วสมัยรสี่แล้ว นะ สมัยพระเจ้าตากนั้นเขาประเทศยุโรปก็มีประชาธิปไตยกันละนะแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักไม่เข้าใจ เริ่มจะมาชัด เมื่อเราเจริญในยุครสี่นะ แล้วก็ ชัดยิ่งขึ้นเมื่อเขาล่าเมืองขึ้นในยุครห้า พระองค์ท่านก็เลยต้อง รีฟอร์มประเทศใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ทันสมัยทันโลกทันยุคทันยุโรป